วันนี้ป้าทุนดีนึกขยันนะคะ จะทำชิฟฟ่อนน่ะ ทีแรกจะทำเค้กมะตูม แต่มะตูมดูมันมีอายุราชการเกินไปละ ก็จะทำชิฟฟ่อน ปรากฏว่าเครื่องปั่น
แกมีเรื่องเล่า
มันมีปัญหาค่ะ มันไม่ทำงานน่ะ
เรื่องหนักเรื่องเบา
จะปั่นใบเตยเพื่อมาใส่ในชิฟฟ่อนนะคะ
แกก็เล่าเล่าไป
ก็ขับรถมาประมาณ
เรื่องพืชเรื่องผักเรื่องผักอาหารจานหลัก
13 กิโล มาหาช่างประเสริฐเจ้าเก่า
แกชอบกินผัก
ช่างประเสริฐก็แกะเครื่องให้ดูนะ
แกก็เล่าเล่าไป
เห็นแล้วตกใจเลยอะขี้ฝุ่นมันเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
ป้าทุนดี
ช่างประเสริฐก็
แกเที่ยวมาเยอะ
รู้ ดูอาการออกว่ามันมีตัวดันสวิตช์อะมันหัก
แล้วแกก็เพ้อ มาเล่าเล่าไป
แต่สวิตช์ยังทำงานอยู่นะ
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้
ป้าก็จะพยายามอนุรักษ์ของเก่านะคะ
สักหน่อยเป็นไร
reuse ซ่อมให้มันใช้ได้อีก
เพื่อป้าทุน
สักระยะหนึ่งอะเพราะป้าอายุจะ80แล้วอะจะซื้อใหม่ก็ไม่ค่อยมีตังค์อะบอกจริงๆนะ เดี๋ยววันนี้จะได้ทำชิฟฟ่อนแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืม
ป้าทุนด
ติดตามป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะคะสวัสดีค่ะ
ี แกมีเรื่องเล่า